บังใส่รองเท้ามาป่ะ รองเท้าไม่ใส่อ๋อเหรอ รองเท้าไม่ใส่แล้วไม่ร้อนนะครับเนี่ย ร้อนไหมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์นะครับวันนี้นะครับผมได้มาพบกับอาจารย์ท่านหนึ่งนะครับซึ่ง อ่าเป็นอะไรเป็นอ๋อเป็นครูครูกับอาจารย์ก็คล้ายๆกัน อ่าเดี๋ยวก็จะให้ อาจารย์หรือครูท่านนี้นะครับได้แนะนำแนะนำตัวเองเลยนะครับ อ่ามาเจอกันที่งานศาสนูนะครับอ้าว อัสสลามุอะลัยกุม
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะ
อ่าอาจารย์ชื่ออะไรครับแนะนำตัวเลยครับ
อ่าสุไฮมีครับผม
สุไฮมี ปีนี้ท่านอาจารย์อายุเท่าไหร่แล้วครับ
สี่สิบเจ็ด
สี่สิบเจ็ดแล้วก็อาจารย์อาศัยอยู่แถวไหนครับ
อ่าอยู่แถวๆคลองตัน
คลองตันแล้วก็ปัจจุบันนี้ได้ทำการสอนที่ไหนบ้างครับ
ก็สอนตามบ้าน
สอนตามบ้านคนตอนนี้มีลูกศิษย์เยอะไหมครับ
ก็ จบกันไป หลายรุ่นแล้ว
อ๋อเหรอมาชาอัลลอฮ์เราดูด้วยครับอันนี้ขอมานะครับด้วยสภาพที่อัลลอฮ์ให้ฮะเป็นอะไรนะบัง
เป็นโปลิโอ
เป็นโปลิโออัลลอฮ์มา มาชาอัลลอฮ์นะครับดูครับผมเห็นแล้วก็ผมสงสารเลย เลยเข้ามานั่งคุยกับท่านอาจารย์เขาหน่อยนะครับ แล้วก็รู้ว่าเป็นอาจารย์ด้วยก็อยากจะนั่งคุยกันหน่อยนึง เผื่อเป็นความรู้แก่ ผู้ชมทางบ้านนะครับอ้าว ตอนนี้อาจารย์มีความกังวลกับลูกศิษย์เรื่องอะไรบ้างครับที่ว่าที่ว่าเราได้ได้รับผลกระทบจริงหลังจากที่เราได้ทำการสอนกุรอานเด็ก
คือ คือมุสลิมเราเนี่ยเด็กมุสลิมเวลาเนี่ย
ๆครับ ครับ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย
ครับ
อ่านกุรอานได้คล่อง
อ๋ออ่านกุรอานได้
ครับแต่แต่ละหมาดไม่เอากัน
ครับ อัลลอฮ์อัสตัฆฟิรุลลอฮ์ก็คือว่าอ่านกุรอานได้แต่ละหมาดไม่ค่อยทำอัลลอฮ์แล้วก็มีปัญหาอะไรอีกที่อาจารย์เจอ
นี่ ครับ ก็คือเรื่องเรื่องของเรื่องทั่วๆไปแต่จริงๆก็คือน้ำกระท่อม
กินน้ำกระท่อมกันด้วยอัลลอฮ์
อยากจะอยากอยากจะให้เลิกถ้าเป็นไปได้
อัลลอฮ์อันนี้ครับด้วยถ้าลูกศิษย์ครูนะครับได้ผ่านมาเห็นก็เห็นไหมเจตนารมณ์ของครูนะครับ อยากจะให้ลูกศิษย์เป็นคนดีอย่างเดียว
ทุกคนอยากจะให้เลิกทุกคนไม่ใช่เฉพาะลูกศิษย์อย่างเดียว
อ๋อ ครับแล้วก็ตอนนี้อาจารย์นี้ขอมัดนะครับต้องสอบถามตอนตอนนี้อาจารย์ทำการสอนได้ค่าค่าจ้างเท่าไหร่ครับ
ก็มีบ้างก็ได้บ้างนะมีบ้าง
มีบ้าง มีบ้างคือยังไงคือคือได้บอกไหมว่าจะต้องเดือนตอนนั้นตอนนี้หรือว่าสบีลิละ
ก็ ไม่ ไม่ไม่ซาบิละ
ฟรีสบีลิละเลย
ซาบิลีละ
แล้วแต่เขาจะให้เลย
ค่ะ
อัลลอฮ์มาชาอัลลอฮ์ดูนะครับด้วยร่างกายที่ไม่ได้ครบร้อยนะครับอย่างเราก็ไม่ได้ครบสามสิบสองใช่ไหม
ครับ
อัลลอฮ์ดูยังมีหัวใจ ที่อยากจะสอนกุรอานนะครับ อืม แล้วก็อาจารย์คิดว่าเราจะแก้ปัญหานี้ยังไงครับไอ้ที่ว่า
ก็ ก็คือในเรื่องของการละหมาดอ่ะท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ย
ครับ ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ไม่ได้สั่งอะไร
ครับ
สั่งว่า ประชาชาติของฉันเอ๋ยจงทำการละหมาดเถิดอัสลาอัส้ลาอุมมตีอุมมตีอัสลาประชาชาติของฉันจงทำการละหมาดเพื่อทำการเคารพภักดีต่ออัลลอฮ์
โอ อัลลอฮ์มาชาอัลลอฮ์คือท่านนบีท่านรอซูลไม่ได้สั่งอย่างอื่นเลยนะ เป็นห่วงเรื่องละหมาดอย่างเดียว
ครับ
คือบางทีเราเรียนกันไปเรียนรู้แล้วไม่ปฏิบัติ
ครับ
มันก็ไม่เกิดประโยชน์นะ
ครับ ก็คือการเรียนรู้นั้นคู่กับการปฏิบัติ
อัลลอฮ์ อัลลอฮ์มาชาอัลลอฮ์ เอ๊ะแล้วก็ตอนนี้ผมเอ่อคิดว่าผมไม่ไม่ ไม่มั่นใจนะครับว่าอาจารย์จะความเป็นอยู่เป็นยังไงอยากจะเอ่อมีบัญชีไหมผมอยากจะ
ก็อัลฮัมดุลิลละอัลฮัมดุลิลละไม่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 
ช่วย ช่วยช่วยอันนี้ให้ช่วยขอความอนุเคราะห์ให้เผื่อ
ไม่ ไม่ไม่ไม่เป็นไรไม่
ใครอยากจะช่วยเงินสนับสนุน
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรอัลฮัมดุลิลละวะชุกรุลิลละ
อัลลอฮ์ดูดิครับไม่เอาด้วยครับจะให้จะเชิญชวนของพระเจ้าไม่รับด้วยนะครับ
ไม่เป็นไร อัลฮัมดุลิลละ
อ๋อเออเพราะเพราะเหตุใดครับที่ท่านถึงไม่รับสาเหตุ
ก็คือเราทำความดีด้วยหัวใจ
อัลลอฮ์
ถ้าใครเจอผมถ้าสดาเกาะให้ผมเอาแบบนี้ดีกว่า
อ๋อแต่ถ้าจะให้ผมไปเรียกร้องไปขอไม่เอา
ไม่จ้ะ
อัลลอฮ์มาชาอัลลอฮ์ดูครับมนุษย์ จิตใจงามนะครับ แม้ร่างกายไม่สมประกอบแล้วก็ก็ไม่ขอนะครับไม่แบมือขอใคร เอ่อยกหะดีษสักต้นหนึ่งครับที่ว่าท่านนบีว่าไงนะให้บริจาคอะไรบ้าง
อ่าสดากอตุนยาริยตุนเพราะการทำสดากอนั้น
อ่า ครับ
มันไม่จำเป็นที่จะต้องมีทรัพย์สินแต่ต้อง ใช้ร่างกายของท่าน ทำสดากอ
อืม
และเป็นการอ่าเนียดให้ดี
อ๋อ ครับ
เนียดให้ทุกอย่างเป็นอิบาดะห์
ครับ
เท่านี้ร่างกายและหัวใจก็เป็นสดากอ
อัลลอฮ์ มาชาอัลลอฮ์เออเดี๋ยวผมสอบถามอีกทีนะครับตอนนี้อาจารย์สอนอยู่แถวไหนครับเผื่อมีผู้ปกครองสนใจสอนอยู่ย่านไหน
อ่า ก็ ก็แถว คลองตัน
คลองตัน
ครับ
แถวคลองตันประมาณช่วงไหนครับคลองตันไปจนถึงไหน
ครับ ก็ ซอยนนน้อยก็
อ่าท่านอาจารย์มีเบอร์โทรไหมเผื่อผู้ปกครองสนใจ
อ๋อก็ก็มี
เบอร์เบอร์อะไรครับจำได้ไหม
ก็ผมก็นะไปไหนลำบากผมก็เอาละแวกใกล้ๆผมไม่
อ๋อเอาใกล้ๆ
ครับ
อยู่ในย่านนี้ในย่านซอยอะไร
ซอยเอกมัยสามสิบ
ซอยเอกมัยสามสิบนะครับอาจารย์เขารับสอนตามบ้านอยู่ นะครับ ก็ยังไงก็ฝากนะครับเจอท่านอาจารย์ก็เข้ามาแวะทักหานะครับแล้วก็ ใครมีริสกีเยอะก็ช่วยเหลืออาจารย์นะครับ ผมเห็นแล้วก็ผมก็อดไม่ไหวนะครับต้องมาทำคลิปเผยแผ่ความรู้กันหน่อยนะครับ เนี่ยครับ แล้วก็ทุกวันนี้อาจารย์อยู่คนเดียว
ครับผม
อ๋อเหรอไม่มีคนดูแลด้วยแล้วปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
สี่สิบเจ็ด
อ๋อเหรอ อืมแล้วก็ทุกวันนี้อาจารย์สอนกุรอานอย่างเดียวหรือสอนฟรีนด้วย
ก็สอนพ่อตัวเองด้วย
สอนฟรีนด้วย สอนสอนสายไหนอันนี้อันนี้ขอถามจริงๆเลย
ก็
สุนนะเลย
สอน
สุนนะเลยเราต้องสอนสุนนะใช่ไหมครับ
ใน ในหลักในหลักใช่
อ๋อเหรอสอนสุนนะนะครับต้องเผยแผ่สุนนะเพื่อความดีของเรานะ
ในหลักของ ครับ
อ่าอะไรที่มันไม่ใช่ก็อย่าไปสอนนะ
ครับ
ครับก็ฝากพี่น้องแค่นี้นะครับวันนี้อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์